ทุกคนวันนี้นาดีจะมาอ่านเพราะยักะนภาาเราภาษาอันเป็นแดดาฟังมากันพังแล้วอย่าลืมกดไลคกดแชร์และกดติดตามกดกระดิ่งกดซาบไครซ่อนยูทูแสงพาเพจมิมากันเลยเอ้น ขอใคยเลยล่ะ